พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ สถานการณ์ของประเทศจะปล่อยให้เดินต่อไปแบบนี้ไม่ได้ ประชาชนกำลังมีความทุกข์จากภาวะเศรษฐกิจที่ชะงักงัน มีรูปธรรมให้เห็นชัดเจนหลายประการเช่น การจัดเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าหมายในไตรมาสแรก การประสบปัญหาจัดสรรงบประมาณตราบเท่าที่ยังไม่มีรัฐบาลชุดใหม่ การลดลงของผลประกอบการในภาคเอกชนโดยทั่วไป ชาวนาจำนวนมากไม่ได้รับเงินจำนำข้าว ซึ่งปัญหานี้จะหมดไปทันทีที่มีรัฐบาลซึ่งมีอำนาจเต็มและปราศจากขบวนการขัดขวางการจ่ายเงินชาวนา ประชาชนกำลังวิตกกังวลว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า สถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองอาจลุกลามบานปลายไปถึงขั้นสงครามกลางเมือง หรือยุติลงด้วยการรัฐประหาร ซึ่งแน่นอนว่าจะเกิดการต่อต้านทั้งจากประชาชนในประเทศและนานาชาติในประชาคมโลก นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงจะมาโทษใครว่าจะต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์นี้ และไม่ใช่เวลาที่ใครจะแสดงบทพระเอกในละครทางการเมือง เพราะความรับผิดชอบทั้งหมดเป็นของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะนักการเมืองอย่างพวกผมนี่แหละครับ ป่วยการที่จะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเจรจากับนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชัดเจนว่านายสุเทพไม่พร้อมที่จะรับฟังใครหรือองค์กรใด แม้กระทั่งบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ การเจรจาในรูปแบบดังกล่าว สิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นคือความพยายามเอาชนะคะคานกันทางการเมือง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการเคลื่อนไหวของฝ่ายตนเท่านั้น ผมขอเสนอรูปธรรมที่จะหาทางออกจากวิกฤตของประเทศในสถานการณ์เฉพาะหน้า และแน่ใจว่าแนวทางนี้สามารถกระทำได้ภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และนำไปสู่สันติภาพได้อย่างแท้จริงในอนาคต นั่นก็คือทุกพรรคการเมืองประกาศสัตยาบันสนับสนุนการเลือกตั้ง พรรคการเมืองใดไม่ประสงค์ลงสมัครถือเป็นเสรีภาพ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสกัดขัดขวางการเลือกตั้งไม่ว่ากรณีใดๆ และต้องไม่ไปรู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มบุคคลที่เคลื่อนไหวขัดขวางการเลือกตั้ง หลังการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว พรรคการเมืองซึ่งได้เสียงข้างมากจะส่งตัวแทนมาเป็นนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีชุดต่อไปจะเป็นคณะรัฐมนตรีชุดพิเศษ ที่มีบุคคลจากทุกฝ่ายทุกค่ายพรรคและบุคคลซึ่งเป็นที่ยอมรับจากภายนอกมาทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร ภารกิจของฝ่ายนิติบัญญัติ มุ่งเน้นที่การเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทย จะเปิดให้องค์กรหรือภาคประชาชนส่วนใดเข้ามามีส่วนร่วมให้เป็นมติของที่ประชุมสภา การดำเนินการปฏิรูปประเทศทำโดยเร่งด่วนให้แล้วเสร็จ ภายใน ห้า หรือ หก เดือน หากไม่แล้วเสร็จตามกรอบเวลาดังกล่าว ก็จะต้องให้ได้ข้อสรุปยุติภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี หลังจากนั้นรัฐบาลประกาศยุบสภา แล้วเดินหน้าเลือกตั้งภายใต้กติกาที่ผ่านการปฏิรูปและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ภายใต้แนวทางนี้ เราสามารถจะรักษาสันติภาพ รักษารัฐธรรมนูญ รักษากระบวนการประชาธิปไตย ภายใต้ความแตกต่างทางความคิดของสังคมไทย และใช้เวลาเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้น เป็นหลักประกันว่า ประชาธิปไตยจะไม่ถูกทำลาย สันติภาพก็จะยังคงดำรงอยู่ ผมไม่ปฏิเสธความพยายามของทุกฝ่าย ที่จะยื่นมือเข้ามาร่วมแก้ไขความขัดแย้ง แต่ผมเห็นว่าการประกาศเดินสายพูดคุยกันไปมาของกลุ่มบุคคลต่างๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาที่มีปัญหาทางการเมือง และทุกครั้งทุกวงเจรจาก็ไม่ปรากฏข้อสรุปที่นำไปสู่การปฏิบัติได้ ผมเห็นว่าหากจะมีการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างแท้จริง คู่เจรจาคู่แรกซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นและสบายใจให้กับประชาชน คือการเจรจาระหว่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะคนฝ่ายเดียวกัน ให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเป็นเอกภาพ เพื่อที่จะทำให้นายอภิสิทธิ์สามารถเดินหน้าเจรจากับบุคคลหรือองค์กรอื่นๆได้ เพราะหากคนฝ่ายเดียวกันไม่เห็นไปในแนวทางเดียวกันเสียแล้ว ก็ป่วยการที่จะเดินพูดคุยกับบุคคลหรือองค์กรใดๆ ชัดเจนครับ ว่าสถานการณ์นี้ไม่สามารถทำให้ใครได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมด และก็แน่นอนเช่นเดียวกัน ว่าจะไม่ทำให้ใครได้ส้มหล่นตลอดทุกครั้งไป ผมหวังใจเพียงว่า ให้ประเทศนี้รักษาระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ได้ นั่นหมายความว่าคนไทยทุกคน จะได้อำนาจอธิปไตย ได้สิทธิ ได้เสรีภาพ ได้ความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นของตัวเอง เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งด้วยกันครับ